สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะที่ Channel Mekumii Style ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสุขภาพแล้วก็การขับถ่ายกันบ้างทุกคน คือวันนี้นะเราไม่ได้มาเรื่องแบบว่าแต่งหน้าความสวยความงามใดๆ แต่ว่ามาเรื่องสุขภาพ ซึ่งสุขภาพก็คือความสวยที่มาจากภายใน หลายๆ คนเคยได้ยินคำว่าโปรไบโอติกไหมคะ จุลินทรีย์ดี จุลินทรีย์ไม่ดี แบคทีเรียดี แบคทีเรียไม่ดีเคยได้ยินไหม วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งนี้แหละค่ะทุกคน ประเด็นหลักของเรื่องที่เราจะพูดตรงนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของสุขภาพการขับถ่าย ถ้าหลายๆ คนรู้จักกันมานะ จะรู้ว่าเมย์เป็นคนที่ไม่ทานผักนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆมาก็คือเริ่มหัดทานได้แล้วบางบางอย่างอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบทานผักเก่งอะ่ะไม่ได้กินได้ทุกผักอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากว่าปัญหาของเมย์คือเมย์ไม่กินผักมาตั้งแต่เด็กคือตั้งแต่เกิดเลยนะคะ ไม่กินผักไม่กินผักเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพโดยตรงมากๆทุกคนคือในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วคือเราไม่กินกากใยอาหารเข้าไปเราก็ขับถ่ายยาก เรารู้ผลกระทบของการที่เราขับถ่ายไม่ปกติเนี่ยคือมันจะทำให้ผิวพรรณเราไม่ดีเป็นสิว แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงเกิดโรคต่างๆ แต่ก็นะการกินผักมันไม่ได้ง่ายสำหรับ คนที่ไม่เคยกินผักอย่างเมย์คือคนที่ทานผักอยู่แล้วน่าจะคิดว่าแบบเอ้ยมันยากอะไรก็แค่ผัก แต่คนที่ไม่กินผักเลยเนี่ยนะคะ มันบางทีมันค่อนข้างฝืนใจมากๆนะ แล้วก็ ที่ผ่านมาคือเมย์ก็ใช้ตัวช่วยหลายอย่างนะไฟเบอร์เอยอะไรเอยแล้วตอนนี้คือเมย์ได้ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งซึ่งแบบเมย์รู้สึกว่ามันเป็นวิธีธรรมชาติมาก แล้วมันช่วยในเรื่องของสุขภาพเราจากภายในจริงๆนะคะ นั่นก็คืออาหารเสริมที่เป็นตัวโปรไบโอติกเอ่อคือในร่างกายของเรานะคะจะมีทั้งจุลินทรีย์ดีและจุลินทรีย์ไม่ดีถูกไหมคือมันมีมาตั้งแต่เราเกิดมาแล้วแหละทั้งดีและไม่ดี ขึ้นอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ดีมากกว่า หรือจุลินทรีย์ไม่ดีมากกว่า หรือว่ามีพอๆกัน เจ้าจุลินทรีย์ดีกับไม่ดีมันส่งผลยังไงต่อร่างกาย ส่งผลแน่นอนค่ะ ส่งผลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ส่งผลในเรื่องของการขับถ่าย แล้วก็ในเรื่องของการโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ซึ่งที่สำคัญเลยนะคะ คืออาหารของจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ย คือผักผลไม้ ซึ่งเราไม่ค่อยทาน เราจึงต้องมีตัวช่วยนะคะเมย์คิดว่าทุกๆคนน่าจะพอเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเราต้องเติมจุลินทรีย์ดีเข้าไปเพื่อให้มันเยอะกว่าจุลินทรีย์ไม่ดี เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความสมดุลแล้วก็ในเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วก็การขับถ่าย ซึ่งในวันนี้เมย์จะมาพูดถึงตัวนี้นะคะ เป็นโปรไบโอติกดูโอโปรไบโอติกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรไบโอติกและอินูลินโปรไบโอติกทุกคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นแบคทีเรียดีจุลินทรีย์ดีเนาะแต่ว่าอินูลินเนี่ยเป็นอะไรรู้ไหมเอ่ยอินูลินเนี่ยคือเป็นอาหารของโปรไบโอติกอีกทีหนึ่งคือถ้าโปรไบโอติกมีอาหารได้รับอาหารดีเขาแข็งแรงนะคะเขาก็จะช่วยป้องกันร่างกายของเราจากภูมิคุ้มกันหรือต่างๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องขับถ่ายเนาะแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายเรามีโปรไบโอติกเยอะเนี่ยแหละแต่ว่าเราไม่มีอาหารให้เขาเลยเขาก็จะห่อเหี่ยวแล้วเขาก็จะตายไปในที่สุดนะคะ จน ออพอเขาตายเนี่ยเราก็จะมีจุลินทรีย์ไม่ดีเยอะกว่าแค่นั้นเองง่ายๆเลยนะตัวนี้นะคะเขาบรรจุมาในรูปแบบซองนะกล่องหนึ่งเขาจะมีทั้งหมดสามสิบซองซึ่งเขาบอกว่าซองหนึ่งอะค่ะจะบรรจุตัวจุลินทรีย์ที่มีชีวิตกว่า สองพัน ล้านตัวนี่ซองแค่นี้แหละ เป็นซองหนึ่งกรัมนะคะข้างในก็จะเป็นผงสีขาวๆรสชาติเขาจะออกเป็นแบบนมๆเปรี้ยวๆสักอย่างคือรสชาติเขาไม่ค่อยมีนะผสมกับน้ำเปล่าก็ได้หรือว่าโรยอาหารโรยเครื่องดื่มก็ได้นะคะแต่ว่าจะต้องเป็นเครื่องดื่มหรืออาหารที่เป็นเครื่องดื่มเย็นถ้าเป็นร้อนเนี่ยไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าจุลินทรีย์เขาอาจจะตายได้เนาะ ตัว Probilac ตัวนี้นะคะก็คือโปรไบโอติกรูปแบบใหม่ที่ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ที่ดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะแล้วก็ในจุลินทรีย์ดีเนี่ยประกอบด้วยจุลินทรีย์ที่มีชีวิตกว่า สองพัน ล้านตัวเลยนะได้แก่จุลินทรีย์ที่ชื่อว่า แอล จี จี นะคะซึ่งเป็นตัวช่วยเสริมสร้างและกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะช่วงที่เปลี่ยนฤดูแบบนี้นะคะที่กำลังจะเข้าฤดูหนาวเนี่ยโรคหวัดไข้หวัดต่างๆระบาดนะคะก็คือเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการภูมิแพ้ด้วยนะทำให้ไม่แพ้อากาศด้วยนะทำให้ร่างกายของเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนะแล้วก็จะมีจุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อ บี บี สิบสอง ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของระบบขับถ่ายค่ะแล้วก็ดีกว่ากินยาถ่ายแน่นอนนะตัวนี้เพราะมันเป็นวิธีทางธรรมชาติเนาะเราเพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปในร่างกายเรื่องของยาถ่ายถ้าเรากินเยอะหรือกินนานๆอะลำไส้เราจะไม่สามารถทำงานได้เองนะคะเพราะว่าจะต้องใช้ฤทธิ์ของยากระตุ้นให้ลำไส้เนี่ยมันขยับแต่ว่า จุลินทรีย์เนี่ยมันคือวิธีการทางธรรมชาติเลยคือเราไปเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ทำให้ร่างกายเราสามารถขับถ่ายได้โดยวิธีธรรมชาตินะคะซึ่งตรงนี้ไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย เขาบอกว่าในร่างกายมนุษย์เรานะคะมีเซลล์เนี่ยจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยล้านเซลล์ซึ่งเก้าในสิบของเซลล์เนี่ยเป็นจุลินทรีย์ทั้งหมดเลยนะทุกคนคือเยอะมากๆเขาบอกว่าถ้าเอาจุลินทรีย์ทั้งดีและไม่ดีของร่างกายเราออกมาเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยจุลินทรีย์จะหนักอยู่ประมาณสองกิโลกรัมนะถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งจุลินทรีย์ตรงนี้แหละเป็นส่วนช่วยในเรื่องของกระบวนการระบบเผาผลาญระบบย่อยอาหารต่างๆแล้วก็ระบบขับถ่ายการสร้างระบบภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะบางครั้งเนี่ยความผิดปกติจากร่างกายของเราก็คือเกิดจากเรามีจุลินทรีย์ไม่ดีมากกว่าจุลินทรีย์ดีด้วยนะเพราะฉะนั้นเราถึงต้องเสริมสร้างเข้าไปเพื่อที่จะช่วยในการลดความเสี่ยงของโรคต่างๆด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือโปรไบโอติกที่เมย์ชงเรียบร้อยแล้วนะคะกับน้ำส้มที่เป็นน้ำส้มวิตามินซีด้วยนะคะก็จริงๆอ่ะสามารถชงกับน้ำเปล่าได้แต่ว่าเมย์ชอบกินวิตามินซีตัวนี้อยู่แล้วนะคะก็เลยเอามาใส่ใส่กับโยเกิร์ตได้ด้วยนะแล้วก็โรยอาหารได้แต่ว่าต้องเป็นอาหารที่ไม่ร้อนนะคะ อร่อยมาก คือ เขาแทบไม่มีรสชาติอะไรเลยนะทุกคน ไม่ได้ทำให้เครื่องดื่มหรืออะไรเสียรสชาตินะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ไม่กินผักเหมือนกันนะคะ เรามีทางเลือกนะทุกคนคือเราต้องเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้คิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งรายละเอียดของเจ้าตัว Product เนี่ยไว้ด้านล่างนะสำหรับวันนี้นะ ต้องไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย